ครับพี่ศิริมงคลขอถามแบบแบบกันตรงๆเลยครับพี่ไก่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวเนี่ยที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย อัตราการรอดเนี่ยมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ตอนนี้ก็ ถือว่าอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือไม่มีไก่ตัวไหนที่มันเสียชีวิตเลยไม่มีเลย
ก็ก็มีมี
ฮะ
มีอยู่ตัวหนึ่งครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันมีได้ไงพี่มันเป็นอะไร
พอดีมันลงไปกินเหยื่อใช่ไหมครับ
ครับ
กินอาหารแล้วมันคอมันไปแขวนอยู่ที่โถอาหาร
โอ้
อ๋ออุบัติเหตุ
ครับผม
อันนั้นไม่เป็นไร
มันก็เลยตายครับ
โอ้ย
ไอเราก็ใจจดใจจ่อ
นะครับ ไม่ไม่มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเลย
เออไม่มี
ไม่มีไม่มีครับตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
นะครับเห็น เห็น ครูเดินเข้ามาเนี่ยแฟนพี่บอกว่ามันมีตัวหนึ่งเดินขากระเพกกระเพกเนี่ย แล้วตอนนี้มันมันมันเป็นยังไง
ครับผม ก็ตอนแรกไปให้อาหารก็ไปเจอ
ครับ
ครับ
เจอเดินเหมือนกับมันเจ็บขาแต่พอ
ครับ
อืม
ไปดูแล้วมันไม่ใช่มันเป็นอาการคล้ายๆกับเป็นนิวคาสเซิล
นิวคาสเซิล
ครับ
นิวคาสเซิลเป็นโรคชนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ที่สัตวแพทย์สัตวบาลเนี่ยเขารู้จักดี
ครับ อ่า
นะมันเกิดลักษณะการมันเป็นยังไงฮะ
ก็คือทำให้กระดูกผิดรูป
ครับ
โอ
อ
ก็คือ
้
ืม
ครับ
มันก็เลยเดินกระเพกกระเพก
กระดูก ผิดรูปไป
ครับ
แล้วแล้วพี่แก้พี่แก้อาการนี้ยังไงแบบไหน
พอดีผมก็เลยคัดแยกออกมา
ครับ
อ่า
คัดออกมาแล้วทีนี้ก็เลยมาใช้โกฟีด
ครับ
ครับ
ครับผสมน้ำแล้วก็ฉีดเอาเอาสลิงนี้ฉีดเข้าไปในปาก
ครับ ครับ
ครับก็เลยปล่อย
อ๋อ ครับ
ผลปรากฏว่า
ปล่อยปล่อยไว้ด้านนอก
ปล่อยปล่อยไว้นอกคอก
ครับผม
ครับ
ครับ
พอดีกลับมา ว่าจะมาดูอาการก็ไม่ก็ไม่เจอแล้ว
ครับ อ้าว
อ้าวมันเข้าฝูงไปแล้ว
มันเข้าไปในฝูงแล้ว
ครับ ครับพอดีเข้าไปในฝูงก็ตาม
กี่วันเนี่ยครับ
ก็ไม่ถึงวันครับ
ฮะ
อ๋อไม่ถึงวัน
ไม่ไม่ไม่ถึงวัน
ไม่ถึงวันด้วย
นี่แหละครับพลังงาน
ครับ
โอ้โห
ไฟอินฟราเรด
ครับ
นะฮะที่มันแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วและตลอดเวลานะครับยืนยันได้เลยว่ามันเห็นผลชัดเจนไม่ถึงวัน
ครับ
ไม่ถึง
แล้วเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้กี่ตัว
หายตัวนั้นไม่เจอแล้ว
ก็มีแค่ตัวเดียวเอง
<laughs> มีอยู่ตัวเดียว
แล้วก็
อืม
นะครับ
ณปัจจุบันนี้ตามหายังไม่เจอเลยครับเอาละครับ
หมายถึงว่ามันยังอยู่ในฝูงอยู่
ยังอยู่ในฝูงแต่
ครับ
ยังยังหาอยู่ว่าตัวไหนเดินกระเพกกระเพกไม่เจอ
แต่มัน ครับผม
อืม
โอ้โห
ไม่มีอาการให้เห็นเลย
ครับผม
ครับ
ชัดๆนะครับเน้นๆนะครับกับผลิตภัณฑ์โกฟีดกับไก่สามสายเลือดหรือสามสายพันธุ์หรือว่าตะนาวสีนั่นเอง
หนึ่งเดือนนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับเริ่มมีกลิ่นเหม็นเลยขี้เหม็นเลยครับ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งเดือนกับห้าวัน
ครับ
สามสิบห้าวัน
หนึ่งเดือนก็
สามสิบห้าวัน
ครับ เก้าขีด เพิ่งให้กินหญ้า
แล้วไก่ค่อนข้างอารมณ์ดีนะพี่นะ
นี่แต่ไม่มีกลิ่น
ครับ ทุกเช้าเลยวิ่ง เกษตรอำเภอแกมานั่งถ่ายอยู่ในคือมานั่งคุยกับผมอยู่ในข้อกไก่
เหรอ
เกษตรอำเภอผู้หญิงแกบอกว่า ไปที่ไหนไม่ไม่มีมีมีข้อกไก่ที่นี่เลย
ครับ
อืม
ครับ
และสวยมาก
แต่ไก่ไม่ดุนะครับแต่แต่ก่อนก่อนก่อนที่จะใช้ตัวนี้ครับไม่จิกแล้วครับไม่เลิกจิกแล้ว
แล้วปัญหาของเรื่องไก่จิกตูดมันเป็นยังไงครับพี่
สาเหตุที่ไก่จิกตูดเพราะว่าเวลาไก่ถ่ายแล้วทีนี้มัน
ครับ
ตูดมันแดง
ตูดมันแดงเป็นแผล
ครับตูดแดงเป็นแผลแล้วก็ทำให้ตัวอื่นมาจิก
ครับ ตัวอื่นเห็นนึกว่าเป็นหนอนไป
ครับ
ก็เลยจิกซะ
ครับ
ก็เลยทำให้ไก่มันตูดเป็นแผล
ตูดเป็นแผลแล้ว
แล้วสาเหตุการตายมันเป็นยังไง
เนื่องจากว่าเวลาจิกตูดเป็นแผลแล้วทีนี้ถ้าตูดเป็นแผลปุ๊บลมมันเข้าช่องท้อง
อื
มันก็จะทำให้ไก่ตาย
มเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต
อืม
ครับ
แล้วปกติเนี่ยครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายแกลบไหมครับ
แกลบ แต่ก่อนนี้แกลบเวลาไก่กว่าจะปลดไก่นี่ผมต้องเปลี่ยนอยู่ประมาณสองครั้ง
สองครั้ง
ครับแต่
แต่ตอนนี้เลี้ยงมาแล้วเป็นยังไงครับมีแนวโน้มว่าจะได้
ครับตอนนี้เลี้ยงมาหนึ่งเดือนกับห้าวันนี้
ได้เปลี่ยนไหม
ก็ยังไม่มีกลิ่นนะครับก็
ไม่มี
ไม่มีกลิ่น
ยังยัง
กลิ่น
สภาพแกลบก็ยังดีอยู่
ยัง ครับ
ครับ
แกลบก็ยังแห้งอยู่เลยยังยังแห้งเลยก็เลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
อืม
โอ้โห
ก็
เนี่ยครับเรานั่งสัมภาษณ์อยู่ในล้าวไก่
ในเล้าไก่เลย
<laughs> กี่ตัวครับเนี่ยท่าน
สี่ร้อยตัวครับ
อันนี้สี่ร้อยตัว
นี่สี่ร้อยตัวนะฮะ
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีไก่ตัวไหนจิกตูดกันเลยครับ
อืม
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับดร ลุงเอกตอนนี้เวลากี่โมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะครับ
อ่า
ตอนนี้ช่วงบ่ายโมงปกติถ้ามันอากาศบ่ายโมงเนี่ยกลิ่นขี้มันต้องแบบอื้อหือแล้ว
ครับ
ใช่มันต้องประท้วงมา
เพราะว่า
นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีกลิ่นเหมือนไม่ได้อยู่เหมือนไม่ได้อยู่ในเล้าไก่
ครับ
นะครับนี่คือสุดยอดของครับ
คือ คือถ้าอากาศมันร้อน ถ้าอากาศร้อนมันก็จะเป็นแอมโมเนีย
แอมโมเนียก็จะฟุ้ง
แต่แต่ตอนนี้
อ๋อ
ขึ้นมาเยอะ
ไม่ไม่มีแล้วครับ
ครับ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
กลิ่นเลย
ครับ
นี่แหละครับโกรฟีด
นะครับ
นะฮะ
สามารถตอบโจทย์เกษตรกรนะครับกลุ่มผู้เลี้ยงไก่
ครับ
ได้อย่างสวยงามและยอดเยี่ยมเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่า ตอนเก็บนะครับจะได้ตัวหนึ่งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกี่โลแต่ตอนนี้ติดเก้าขีดเรียบร้อยแล้ว
ครับสามสิบห้าวันเก้าขีด
นะครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงเจ็ดสิบวัน
ครับ
ถ้าได้สองกิโลเป็นไงครับท่าน
ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดนะเรามาดูคำสุดยอดกัน
ครับผม ครับพี่ศิริมงคลก่อนที่เราจะใช้โกฟีดกับฟาร์มไก่ของเราเนี่ยมันมีปัญหายังไงบ้างครับพี่
ก่อนใช้นี้ก็จะมีไก่ก็จะมีกลิ่นขี้เหม็น
ขี้เหม็น
แล้วก็ป่วย
ป่วย
อืม
ป่วยแล้วก็ตาย
อัตราการตาย
ครับเยอะมาก
เยอะมาก
ครับผม
นะครับแล้วหลังจากที่เราได้มีโอกาสได้เอาโกฟีดมาใช้กับฟาร์มไก่ของพี่แล้วเนี่ย มันเป็นอย่างไงครับพี่
แตกต่างกันมากเลยครับ
ครับผมสิ่งที่เห็นคือ
ขี้ไม่เหม็น
ขี้ไม่เหม็น
ขี้ไม่เหม็นอืม
ไก่สุขภาพดี
ไก่สุขภาพดี
ไม่ป่วยแล้วก็ไม่ตายครับ
ไม่ป่วยไม่ตายแล้วที่สำคัญเรื่องอาหารประหยัดขึ้นไหมครับ
ประหยัดครับ
ประหยัดเรื่องอาหารด้วย
ครับประหยัดมาก
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โกฟีดตอบโจทย์เกษตรกรที่เลี้ยงไก่
ครบเซตแล้วครับ
แล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำเลี้ยงได้หมดนะครับช่วยได้หมดเลย
ครับ ครับผม ให้สมกับสโลแกนของเรา
ที่ว่า
ว่าโตเร็วสุดขีดร่ำรวยสุดชีวิต
โตเร็วสุดขีด ร่ำรวยสุดชีวิต